Are you ready? You think you could tell us what to do? You think you could tell us what to wear? You think that you're better? Well, you better get ready. Bow to the masters. Break it down! Degenerate into something fool. We just got tired of doing what you told us to do. That's a brace, boy. Yeah. Uh, that's a brace, little man. Break it down. D-Generation X! D-Generation! You think you could tell me what to do? You know who you're talking to? Well, you better get used to the way the ball bounces. I see what you got. It measures in ounces. But that's a break, boy. Yeah, that's a break, little man. Break it down. D-Generation X! D-Generation! You think you're a big man?
เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว
สิโจสโนมินาสมา
แหม
D-Generation X ようこそยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ D-Generation X ครับ วันนี้จะมาเล่นเกม
สร้างเองเลยเล ย
Roblox Map
จอย เลย
United Trip Game เป็นเกมคล้ายๆ Dumpty Trip
จอยเป็นรอ รอพี่เข้ามา
นะครับ อ่าเข้าแล้ว
ไป
Let's go ครับ
เล สา
สตาร์ทดิ เออ ก็นั่นแหละครับผม มันเป็นเกมที่ เอาเอากล้องกูละ
เข้ามาในแมปอื้อหือกระแพงโคตร pixel art เลยอะไรเนี่ยมัน
ไม่เป็นไรฮะไม่เปิดกล้องก็ได้นะครับผมนะวันนี้ไม่เปิดกล้องหนึ่งวัน
ยังไงเนี่ย
อีกครั้งหนึ่งไอ้คราวที่แล้วแม่งก็ไม่ได้เปิดกล้องอะเฮ้ยไอ้น้องไม่ตัวดำแล้ว
เปิดประตู เออรถโคตรสวยรถโคตรสวยโคตรภูมิใจ
เห็นไหมถึงถึงบอก
ไอ้เหี้ยกราฟิกกูตกเลยเหี้ย
ได้ด้วย รู้
frame rate กูตกเลยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
บอกแล้ว
ไม่รู้เกมมันโคตรเกมมันโคตรมีคุณภาพอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว
เออกูไม่น่ากูไม่น่าเล่นเลยเหี้ย
คุณภาพมันก็
เห็นไหมบอกแล้วมีคุณภาพกว่าดัตตี้ทิปแน่นอน
รู้
ไอ้ที่พ่อมึงไอ้อ่ะอันนี้ทีมยังไม่ได้ทำขนาดนี้เลยเหี้ยมึงสมจริงไปไหนวะ
อันนั้น
เอา
เขาเขาไม่ได้แบบเขาใส่รายละเอียดแล้วก็
ก็
อย่างระดับ let's go
พี่ มัน พี่มันกระเด้งไปมาเหมือนแอนิเมชัน
มึง
สาม ดี อาร์ สามสิบสี่
เฮ้ย
เอ้ย เอาเลยเอาเลยมึงพูดเลยมึงพูดเลยไอ้ซิงมาบอยตัวปัญหาเจ้าปัญหาเจ้าเกย์
เออ เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวคลิปกูก็เหลืองหรอก
พูดปุ๊บแม่งจะลากเราไปยมโลกเลย
เออเล่นไงวะอ๋อ
ช่างแม่งแล้วผมจะเอาเก้าอี้ไปติดรถ
แล้วไหนเก้าอี้ก่อนกูหาไม่เจอ
เออเราก็โอ้โห map เดิมไปหรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่ง
มุด
map เก่าอันนั้นที่คลิปดีนี่หว่า
โอ้ยไม่ได้ โคตรเหี้ยเลย
เออ แมปเมื่อกี่ปีแล้ววะสองสามปีก่อน
มึงต้องไปเอาที่กันชนมาไอ้เหี้ยถ้าเกมเหี้ยนี้ไม่มีที่กันชนกูบอกเลยกูออกเกมแล้วไปเล่นบูไคนะ
ใต้ดินมันมืดวะ ใต้ดินไปเจอแบ็คแมน
มีมีทำไมจะไม่มีวะ
ถ้าไม่มีเกมนี้ไก่
มันมี
มีสิ
ไกลเลยช่างแม่งเถอะ
เพราะกูเคยเห็นอยู่ไอ้น้อง
ไอ้ที่มีขวานนะหรอไอ้เหี้ยไม่โคตรของดี
รถ ไฟหน้ารถเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องติดหรอกบอกตรงๆ
อ๋อ อยู่ข้างบนเปล่าไฟไอไอเนี่ยไอเนี่ย
ติด ติดไว้ติดไว้มึงเชื่อกูไอ้ไอ้น้อง
ไม่เป็นไรผมใช้ผมใช้ไอ้ไฟฉายก็ได้
น้องริวอ่ะ
โอ้โหข้างล่างอย่างมืดอะไอ้เหี้ยใครมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรผมมีไฟฉาย
ไฟฉายบ้างไอ้เหี้ยข้างล่างมืดเกิน
ไหนว่าที่กันชน
ไม่มีผมไม่เป็นไรผมมีไฟฉายแล้วกูจะหมุนของไงเนี่ย
หมุนได้
ของไงวะ หมุนไงวะ
หมุนเป็นไหมน่ะ
เออถ้าจะต้องเดินไปตรงนี้
นี่หมุนอย่างงี้ เนี่ยหมุนงี้
หมุนของไงก่อนผมไม่ได้เล่นในคอมผมเล่นในมือถือ
เห็นไหมที่หมุนได้
เออมึงต้องยันระคำเสียงไว้เว้ยบีม
อืม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนี่ไงที่กันชนนี่ไง
ที่กันชน
ไอ้เหี้ยไม่งไม่มีไฟ
<laughs> ดู ดูแม่งหัน
ไอ้สัตว์บ้านเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มีไฟอ่ะกูจะรู้อ่ะ
เกมนี้โคตรโหดเลย
เออกูแหลกเลยนะไอ้เหี้ย
เออใช้มือข้างขวา มือข้างใช้มือข้างซ้ายโอ้ยปิดประตูประตูโอ้ไฟฉายยังอยู่แล้วเราเผลอไปกดประตูดูซิว่าด้านหน้าโอ้โหกูเจอศพใครวะเนี่ยกูหนีเลยกูกลัว
มันกลัวมันกลัวเขาตื่นมาเออกลัวกลัวเขาตื่นมาร้องเพลงเราจะทำตามสัญญา
ทำตามสัญญา
โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมางเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
เอาเอาเอากลัวใจเอากลัวจากที่นี้เถอะเออกูกลัวแล้ว นี่ไฟหน้าเราไม่มีใครไม่มีใครเอาเลยเลย
กูบอกกูบอกแล้วเพลงนี้ขึ้นมากูไม่รู้สึกมีความสุขเลยเหี้ยกูรู้สึกแบบ
เลย
เออ
ยังไงก็ไม่รู้
กูก็เหมือนกัน
บอกว่าจะไม่ไม่เหมือนเหตุการณ์ครั้งที่แล้วนะที่อยู่ดีมันรถลอยได้อะ
เออ
เฮ้ย
ที่
แล้วรถลอยได้ไงวะรถลอยไง
โอ้ยโอ้ยใจ
ลอยมา
ที่
ถ้ารู้ลอยได้กูออกเกมแล้วก็เอิมดีไลท์แม่งเลย
ไม่ไออันนั้นมัน
บิน
<laughs> แล้วดูมึงหัน เดี๋ยวเดี๋ยว
บินได้ไงวะ
ไอที่กันชนนี่ไงอีกอันหนึ่งเจอละ
ไฟฉายไฟฉายมันเองนี่เขาเรียกว่าไฟหน้ารถ โอ้
บีมึงมาถูดิเฮียถูไม่ได้เฮียเกมเกมเนี่ยกูถูไม่ได้จริงๆว่ะ
ไฟมอเตอร์ไซค์
ไหนดูดิ
ถ้าไม่ใช่ในคอม
มันติดไฟหน้ารถไม่ได้เกมบ้านี่มันโสกังโสกิง
เออเกมบ้าเฮียเกมยาวมันเฮียมึงเล่นยากอยู่ไอ้
เอาเอาเอา
เลยอยากเป็นอะไรเป็นโจ๊กเกอร์
ไหน
ของ
ไหนที่ที่ขัดมึงอะไหน
เฮ้ยระวังระวังระวังไอ้ไทม์เอ้ยไอ้เลียวมึงระวังไว้ให้ดีนะ
ถามพ่อมึง
ระ
เลี้ยวเลยผมเป็นคนผมเป็นคนจริงๆนะครับผม
เรา เฮ้ยระวังระวังบีมันขำเหมือนโจ๊กเกอร์ด้วยเดี๋ยวมันขำ
เฮ้ย
โอ้ย
อยู่ดีมันขำมัน
ตกบ้านที่อะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถจะพังเอาไอ้เหี้ย
ผมตกบ้านใครมันแงะไม้ออกจากตรงนี้วะ
จะรู้ไหมอะไอ้ปันมั้ง
เฮ้ยมึงระวังไอ้เลี้ยวไอ้เลี้ยวมึงมึงระวังไอ้
อุ้ย
ไอ้บีมึงขำมันโจ๊กเกอร์เฮ้ยเดี๋ยวมันขำมันโจ๊กเกอร์เราออก map เลยด้วย
ขวานขวานเราส่งจะพกไปไหม
พกไว้พกไว้พกไว้
ใคร พกวะ
พกไว้เอาไว้สับหัว
สับหัวใคร
กระโดดกระโดดกระโดดสับหัวซอมบี้ได้ไหมครับ
สับ
ไม่ออก
ไอ้เชี่ยใครมันถอดวะ
เนี่ยอันเนี้ยขวานสามารถหัวได้เลยชิงชิงชิงยิงอ่ะแต่มันก็เด้งเหมือนฟิสิกส์เกมใดเกมหนึ่งเลย
เออเนี่ยเออออกแล้ว
ฟักเกมบ้าเลยเนี่ยโอ้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ผมเอาขวานเตะทีเดียวมันจะพังแล้วรถบ้าเลยวะ
เกมแบบคุณภาพจัด
รถบ้าเลยวะเอ้ยไฟหน้ารถแม่งหลุดออกมา ที่กันชนแม่งก็หลุดออกมาที่อะไรเนี่ย
<laughs>
มาฟันคนไม่ได้ด้วยโอ้โหโคตรโหดเลยไปเอายางรถข้างหลังบ้านมาดีกว่าใช้ไปตกก่อน
เอาไอ้ปันเป็นไรทำไมยืนนิ่ง
และแตงกวาที่ไหน What the ที่
กูกูกว่าต้องไปเจอศึกหนักว่ะ
แตง ที่
ทำไมอ่ะ
มาดูแตงกวาแท่งนี้ดิโคตรใหญ่เลย
เพราะกูต้องไปดูไอ้เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวกูกูเอานี้กว่าจะต้อง
แตงกวาที่ผมมาดู
เจอสิ่งหนักแค่นั้นแหละกูพูดแค่นั้นแหละ
พี่จะเอารถเข็นสักรถเข็นหนึ่งบ่
เอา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 ป้ายทะเบียนไปด้วยเดี๋ยวตำรวจแม่งดัก
มีด้วยวะ
ไม่รู้
ไม่มีหรอกพี่เกมแบบนี้
เอาอะไรอีกโอ้ยชน
เออกลางกลางทะเลทรายมันจะมีตำรวจปัญญาอ่อนมาเดินตบหัวเฮียกูถามจริง
เออตำรวจบอกว่าโหผมเป็นชาวอียิปต์อยู่ที่นี่มาประมาณสิบปีไม่เคยมีใครผ่านตรงนี้มาได้ก่อน
มึงจะเอาไม้มาทำไมเนี่ยเฮีย
ประกอบไม่ได้
ไม่
ยิ่ง
ไม่เฮียอะไรไม่ได้เอามา
ไอ้เลี้ยวมึงอย่าเอาไม้มาเออมึงเอาแค่ของจำเป็นก็พออย่างเช่นไอ้ไม้ไม้ถูพื้นไอ้เหี้ยอะไรก็เออ
เรา
สไลด์อ่ะ
เราต้องการประกอบเว้ย
จัน ไม่ใช่ไม่ใช่สไลด์จันไลเฮีย
สไลด์เหี้ย
เอาน้ำมีแค่สามลิตรอ้าวสามจุดแปดสามลิตร
ประกอบรถซะ พี่รู้ไหมแขนยืดเหมือนลูฟี่เลยอะ
เกมไก่
โอ้ยโอ้ย
เออ
มึงนำสลุดเลยอ๋อมันใส่ไปแล้วหนึ่งลิตรโอเค
ไหนดูบนดิ ข้างบนมีแตงกวาที่ติดติดบั๊กอยู่ตรงนี้ ไอ้บ้านนี้มันมีแตงกวาตั้งสามแท่งเลยเหรอวะ
เอาไว้ทำอะไรวะ
ไม่รู้ว่ามันเอาไปแดกมั้ง
เอาไปเอาไปเอาไปใส่อะไรสักอย่างไม่ใช่
ก็แดกนะ
งั้นเอาพี่พี่เอาแตงกวาบนชั้นสองมาหน่อย มันจะช่วยเรา
กูกลัวไอ้เฮียบีแม่งหื่นกามว่ะเฮียกูกลัวหู
มึงก็ด้วยไอ้เหี้ยถึงว่าไอ้จังแม่งบอกว่าเออไอ้ไอ้หื่นกาม
มึงอะหื่นกามเฮียแม่งมึงบอกไปใส่เฮียอะไรมันยาอ่อนไอ้เฮีย ไอ้สั่งสอนมึงเป็นอย่างงี้
เออ
กู
วะ
กูพูดเล่นไอ้เหี้ยมึงอย่าอย่าคิดมากดิ
กูว่ามึงคิดมากอะ
คิดมากคิดไปคิดมาคิดสมองบวม
เออ
ไม่เส้นเลือดในสมองบวมมากกว่าเลยอะ
เอาไป มันหยิบไม่ได้แล้ว
โคตร ประตูประตูประตูข้างรถไม่มี
เอา
ประตูเป็นซิกมาบอย
มึงหยุดสิไอ้เหี้ย
เชี่ยเก้าอี้ไม่อยู่
พี่
เอานั่งหลังไปมึงอะ
อะไรอ่ะมันไม่มีเก้าอี้หรอหรือไงเราต้องไปเอาเก้าอี้ประกอบไง
รถ ประตู ไออันเนี้ยมันประตูข้างหลังรถมันไม่มีไง ประตูข้างหลังรถมันไม่มีอะโคตรเชี่ยเลยอะ ขาหันหลังไม่ได้มันติดโอ๊ย
ติดประตูปะเนี่ย
กดไม่ได้ เล่นมันในมือถือแม่งลำบากชิบหายกดได้แล้วเอากดเลย
เออ เออลำบากโคตรเลยเอาจริงๆ เอาจะปรับทำไม
ผมไม่ได้ปรับพี่บ้าเปล่า
มอง ไม่รู้
ไปดีไปเถอะตะวันตกแล้ว แล้วเราได้เติมน้ำมันยัง
เติมแล้ว อ๋อ อ๋อ ต้องกดค้าง กด อาร์ ค้าง หรือเปล่า
เหมือนเขาเหมือนเขาไม่ได้ศึกษาเกมนี้ก่อนที่จะมาเล่น
อ๋อนี่ไง อือหือแหลกเชีย
โอ้
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
รถพลิกนิดเดียวเลือดกูลดเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้อหลุดเหรอ
เลือกเกมไม่กาก
ล้อหลุดเหรอ ไอ้เหี้ย
ไม่ล้อมันไม่หลุดถ้าเกิดล้อหลุดจริงมันต้องเอียงแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูก่อนเพื่อความแน่ใจ ไม่หลุดใช่ไหม โอเคค่ะ
มันไม่หลุดพี่ถ้าเกิดหลุดมันเอียงแล้ว
ตกใจหมดแม่ เฮ้ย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 
อะไร ปิดประตูให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาเป็นโจ๊กเกอร์แล้วขี่ไปลงทะเลนะพี่ พี่เขาจะเป็นลิงแล้ว
โอเค โอ้ย
ไม่รู้ผมไม่ได้ทำอ่ะผมรวยเกินอ่ะผมรวยแล้วผมก็ไม่อยากทำแบบนี้ด้วยคนขับอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องขับแบบระวังเลยเนี่ย ถ้าแม่งชนไปนี่เรียบร้อยเลยอะ
ประเด็นประเด็นประตูข้างหลังไม่มีด้วยโคตรโหดอ่ะประตูข้างหลังไม่มีอ่ะ
โอ้โหแล้วเขากระตุกเลยเหี้ย
อย่างนี้
พี่ได้ยินเสียงแล้วเปล่าวะ พี่ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
เสียงอะไรอ่ะ
ใครมันเปิดประตูด้านหลังทิ้งไว้วะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องขับเรา โอ้โหไอ้เหี้ยมืดชิบหายเลยอ่ะ
ไอสัตว์ Intruder โผล่มาได้เลยนะเนี่ย
พี่
The Boy One โผล่มา The Man for the Fox มาได้เลยนะ
พี่มันมีไอ้เสียงเคคนหนึ่งเปิดประตูหลังรถ
เอาไอ้เหี้ยเปิดเปิดไฟดิเฮ้ย
ไม่รู้ผิดหรือเปล่า
มองไม่เห็นแล้ว
เกิดยังไงเหี้ยรถวิ่งกากากอยู่
ไอ้พี่ถืออะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าถืออะไรส้นตีนนี่หว่า
โอ้ยเดี๋ยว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 เอียงเอียง โอ้โหไอ้เหี้ยมืดว่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนก่อนกูเล่นอาร์ตี้ทีมแรกๆเลย อื้อหือมืดไปไหนครับ มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยฮะ
เปิดไฟหน้ารถหรือยังเนี่ยทำไมกูรู้สึกยังไม่เปิด
พยายามเปิดอยู่ แต่แม่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 เบรกก่อนเบรกก่อน
พี่ครับหยุด หยุดรถพี่หยุดรถก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยเปิดแล้วค่อยใช้สมาธิทุกอย่างเปิด
อะไรอะอะไรสีแดงไอ้เชี่ยกูเริ่มหลอนแล้วนะไอ้เชี่ยเริ่มหลอนแล้วนะ
ไฟหน้ารถ
แป๊บนึง อ๋อนี่ไง
พี่พี่อย่าเพิ่งกลัวไฟผม
เออ เนี่ย เออ เปิดไฟแล้ว
ไอ้เนิร์ดเอ้ย
เปิดประตูได้
กด คิว ซูมได้เหมือนกันโอเค
ผมได้หลักวะ เนี่ยผมโคตรรวยเลยอ่ะผมชุดทองคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้ยมึงยังจะมองเห็นอีกเหรอไอ้บีมไอ้เชี่ยถ้าทำให้กูกูหลุดโค้งไปแล้วนั่นน่ะ
ก็กูเห็น
รู้ไหมมีระบบ
ก็กูดูก็ก็
มีระบบทำไมมันเหมือนอยู่ในนั่งรถจริงๆวะ
ก็กูดูจากเส้นถนนไง เฮ้ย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 
ทำไมเอ๊ะพี่ชนทีเดียวเราตายทั้งหมดเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
แถมยังไม่พอโอ้ยหญ้าเพิ่ง
คุณ
มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
เห็นหญ้าไอ้น้อง
มืดชิบหาย
ซูมดิดูดิว่ากูจะเห็นอะไรสิ่งผิดแปลกประหลาดนั่นกระต่ายเหรอ
ไหนกระต่าย
นั่นนั่นกระต่ายเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยรถกูกระตุกอะไอ้เหี้ยนี่กูเล่นระดับที่ทิปจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
กระต่ายใหญ่เท่ารถเลยนะนั่นน่ะ
เดี๋ยวแล้วใครเอาไอ้นี่มา
มันไม่ใช่อันดับที่พี่
กูมองทางไม่เห็น
อะไร
กูมองไอ้เหี้ย
อะไร
โอ๊ย
ต้องต้องต้องเรียกว่ากันเฮ้ยมันเป็นจ็อกเกอร์แล้วมันจะเป็นจ็อกเกอร์มันจะเป็น
เอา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 ทำให้ทำให้ทำให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จ็อกเกอร์มันจะเป็นจ็อกเกอร์
เอาทำให้
โอ
จะรู้ใครมันปรับ
้ย ไอ้เหี้ย
พี่
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่อาราเนทิฟแล้วไอ้เหี้ยกระตุกทิป
กระตุกดิ
ของผมไม่กระตุกเลยนะของผมมันจะแบบ feel เหมือนมึงขี่รถจริงๆในชีวิตจริงอะ
กูต้องขับไปถึงไหนเนี่ย
ของพี่แม่ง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 หน้าจอแม่งจะเข้าไปข้างในแล้วมันจะเข้าไปข้างในรถแล้วอะ
เออ โอ้ย เฮ้ยเห็น ไอ้ โอ้
โอ้ชนทีเดียวตายห่าหมดตี้เลย
เหี้ยเกมอะไรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยตายห่าหมดตีก็เหี้ยแล้วไอ้สัสโดนชนไปทีเดียวไอ้เหี้ยกูว่าต้องมีคนรอดไอ้เหี้ยนึกว่าไม่มีไอ้สัสไม่ไม่ไม่รอดไอ้เหี้ย
สม มันสมจริงเกินไปพี่
เออสมจริงเกินเอออ้าว
เออเรากลับมาเรากลับมามีมีชีวิตแล้วแต่เราอยู่กลางถนนใช่
ประกอบใหม่
เราจะต้องประกอบใหม่เออดูจากสภาพรถนี้
ไอ้เหี้ยมึงรอให้เช้ากว่านี้ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยมันมืดจัดอะตอนนี้กูมองไอ้เหี้ยไม่เห็นมากเลย
สภาพรถ พี่ดูสภาพรถ
เออร้อยเช้าก่อน ร้อยเช้าก่อน
เลยเป็นโกโก้คันชี่อ่ะล้อหลุดออกมาเลยประตูรถแม่งก็หลุดประตูหลังรถโอ้โหสภาพมึงอยู่ไปได้ไงเนี่ย
เออ
สภาพมึงอยู่ไปได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยขนาดมีที่กันชนมันยังจะแบบไอ้เหี้ยมันยังจะแบบล่อไปแล้วกูตายห่าเลยอะ
โอ้ย
ประเทศไทยโดยรถประเทศไทยโดยเฉลี่ย
เออ
โดยเฉลี่ยเชี่ยแม่งเด็กแว้นเหรอ
เฉลี่ยจากตรงไหนวะไอ้เหี้ย
รถประตูรถหาย
ไอสัตว์ว่าหลอดไฟแม่งไปที่อื่นแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยบีมต้องรอให้เช้าก่อนตอน
อืม
เดี๋ยว
นี้มืดมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ยหม้อน้ำกระเด็นมานี่เลย
หม้อน้ำ ผมว่าคืนนี้เราประกอบกันทั้งคืนแน่เลย
ไอ้เหี้ย ถ้าถ้าเราอยู่ในชีวิตชีวิตจริงนะเราควรเราควรมองเห็นไกลกว่านี้เว้ยเหี้ยแต่แม่งสั้นมากเลยอ่ะ
สงสัยจะต้องเปิดกราฟิกสุดแล้วอ่ะ
ประกอบแล้ว ข้าพเจ้าประกอบหลังรถแล้ว
แต่แม่งเปิดไม่ได้ไงแหลกมาก
ไอ้เนี่ยส่วนอะไรเนี่ย
โอ้โหอะไรหลุดมาบ้างวะเนี่ยโครงเครื่องมงเครื่องมือยศยศคืออะไรรถ
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรเลยอะ
เออ
ระวังนะเอ้าอะไรอ่ะ
เอาเปิดไฟได้เหรอเอ้า อะไรหลุดมาบ้างวะเนี่ยโอ้โหดูอะไรไม่รู้อะ ไฟ
เอออะไรเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยก็มีไฟหลังรถอยู่อันนี้อะไร
เรียวมันสตรีม สตรีมหลุดไปแล้วเหรอ
นี่มัน พี่ล้อรถยางมันหลุด
เอา
ไอ้สัตว์เอ
มันหลุด้ได้
ยไอ้ควายกูบอกแล้วมันสมจริงเกินไอ้เหี้ยสมจริงจนล้อหลุดอ่ะไอ้เหี้ย
พี่
แล้วเอามานี่มาเดี๋ยวพี่ติดให้
เป็นเกียรติชีวิตดีนี่มีล้อรถเหล็กอยู่ผมถืออยู่เนี่ย ประกอบไงก่อนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนลองดูใหม่เอา
พี่มันตกแบ็ครูมแล้วโอ้เดี๋ยวมันมันยังไม่อยู่
นี่ไง
ใช่ไหม พี่มันไม่ได้แบบวางแบบในไมน์คราฟนะพี่มันต้องประกอบกันจริงๆเลยเออ
นี่ไง
นี่เดี๋ยวผมไปประกอบให้
ไอ้ปันมองอะไรมองพระจันทร์
เออกำลังกำลังตบดินแล้วกูกำลังดูอยู่
เออ
คุณผู้ชมท่านไม่สามารถเอ่อถ้าดูไม่ไหวก็ปิดไปได้เลยนะครับผมถ้าแม่งแหลกขนาดนี้
เออหลักจัด
ชีวิตแม่งอับปีไปชนทีเดียวแม่งระเบิดทั้งคันเลยแม่ง
เออ
ประเทศไทยโดยเฉลี่ย
ไอ้เหี้ยคนคนสร้างใหม่ไม่งลง detail เยอะเกินนี่จนพวกกูแหลกอ่ะ
มันลง detail จน
โอ้โหไอ้เหี้ยล้ออีกอันนึงไปไหนอะ
รถแม่ง ไม่รู้
ปิว
ล้อสามอันมันหายไปหมดเลย
ปิวไปไหนแล้ววะ
โดนโดนแมนฟอนฟอกขโมยไปแล้ว
ไม่ใช่ละเมื่อกี้ชนตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมตรงหิน
เพราะว่าอัลเทอร์เนทแม่งกลืนลงไปในกระเพาะแล้วแหละ
หึ
โอ้ยอะไร
อัปเกรดมันมันมาได้ไง
อัลเทอร์เนทอ่ะ
เฮ้ยอัลติเนตอ๋อ อินเทอร์เดอร์มันโดน มันงาบล้อแล้ว
โหแล้วมันปิวไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยล้อแม่ง
โอ้ไฟมันติดหน้ารถแป๊บ รู้ไหมถ้าเกิดเกมมีรายละเอียดแบบนี้งั้นแสดงว่าเราเปิดไปอยู่ในเงี้ยมันก็จะสามารถแบตหมดได้
ลูกนี้ก็เอ้าโอ้โห
เออ
พอแล้ว
กระดินกระเด็นมานี่เลย
ไอพี่
อุ๊ย
เห็นเห็นไอ้ล้อเหล็กแล้ว
แม่งกระเด็นมานี่เลยอ่ะโอ้โหกระเด็นมาไกลมาก
เราจะต้อง อ่ะผมเอามากองหน้ารถนะ
ไอบีมไอเหี้ยกูไอเหี้ยเฮ้ยกูบอกแล้ว <laughs> ไม่เล่นแล้ว ไอเหี้ยกูว่าข้อเสียของเกมนี้คือมันมืดเกินไปเว้ยเรามองข้างทางไม่ค่อยเห็นเลย
เหมือนเราอยู่ประเทศไทยช่วงหน้าหนาว
โอ้โห ปิวไปคนละทิศคนละทางเลยเว้ย
เอ้ยนี่มันล้อยางนี่หว่าประกอบรีศาสตร์
ไอ้เหี้ยอันนั้นที่คือยังพอมองเห็นเว้ยเหี้ยแต่ไอ้เหี้ยนี่มันเรากูมองไม่เห็นจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย กูว่าเราเราขับข้างๆทางดีกว่าไหมอย่าขับตรงกลางเลยถ้าขับตรงกลางไปสิโดนชนสูงเลย
อ๋อคือมึงจะใช้ทริคเหมือนสองสามปีก่อนนะนะ
เออเช้าแล้วเรารีบประกอบแล้วเรารีบ
ไม่ คือคือถ้ามันมืดเกินอ่ะไอ้เหี้ย
เถอะ
ถ้าอันนั้นที่ทีมอ่ะอันนั้นทีมมันยังสว่างอยู่แต่ไอ้เหี้ยนี่มันมืดเลยเว้ยมันมืดแบบมืดจริงๆอ่ะ
พี่เรารีบประกอบรถแล้วขี่ไปเลยดีกว่าเพราะว่าพอเวลามืดมันก็จะมืดจริงๆเลยอ่ะมืดเป็นนิกเกอร์เลยอ่ะ
เออ มึงเป็นโมโมอีเหรอวะไอ้เหี้ย ไอ้โมโมอีเอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยกูผิดอะไรก่อน
ไอไอไอยางเนี่ยไอยางเนี่ยมันอยู่ไหนก่อนคือยางอีกหนึ่งมันอยู่ไหนมันก็ได้ไม่ตกแบ็ครูมยัง
อยู่นี่ไง
นี่ไงมาแล้วประกอบหน้ารถซะมันอยู่หน้ารถเด้อ
อีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
มึงจะขับไปอย่างนี้เหรอมึงจะ
เลยล้อหนึ่งพี่ล้อเดียว
โอ้โหปิวไปไหนวะน่ะ
โอ้โหไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยยังไงเจอล้อยางแล้วมันอยู่ไปไกล
พังหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
เลย
ไอ้สัตว์
หรือเปล่าวะนั่นล้อยางเขาบอกว่า
คนสร้างเกมมันก็ส่งจริงเกินไอ้เหี้ยแหลกชิบหายเลยน่ะ
มันไม่ใช่ล้อยางมันคือ อะไรวะนั่นน่ะ
คือ คือถ้าตอนเช้าอ่ะเราขับตรงถนนได้เว้ยแต่ถ้าตอนกลางคืนอ่ะกูไม่แนะนำให้ขับบนถนนละ
ช่างมันเราวิ่งเลย
มึงต้องขับแบบช้าๆอะไอ้เหี้ยอย่าขับเร็วเกินถ้าขับเร็วแม่งชนตายทิ้งอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยปิวไปไหนแล้ว
แม่งไม่ตลกเลย
เราจะขี่แบบนี้หรือเราจะเอาไง หรือล้อมันอยู่ใต้รถก่อน
ไม่รู้อ่ะ
แต่รถแม่งก็ต่ำแม่งก็ต่ำเกินนะถ้าเกิดมันอยู่ใต้รถมันก็มึงติดบักบินขึ้นไปแล้วอ่ะ
เออเหมือนเหมือนคราวที่แล้วไอ้เหี้ยล้อบินอะเอ้ยรถบินอะ
เออ มันบินไปแล้ว โอ
ไม่ใช่ล้อ้
ย
เอ้ยเดี๋ยว
มันจะมืดอีกครั้งแล้ว
กูอ๋อ
โคตรบ้าเลย
ไม่ใช่อ๋อมันมันเพิ่งขึ้นมันเพิ่งขึ้น
ก็คือก็เหี้ยละแม่งจะตกดินแล้วน่ะ
เห็นปะล่ะกูกูเห็นมันกูเห็นมันเคลื่อนที่ขึ้นอ่ะ
จริงดิ
เออ
แต่แต่กูจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอแล้วก็เลื่อนมาเนี่ยเออ
ไม่แต่ดวงจันทร์มันอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ก็แสดงว่ามันขึ้นเออมันขึ้นถูกแล้ว
เออมันขึ้นเห็นไหมถูกแล้ว
แล้วเราจะประกอบแล้วเราจะหายางจากไหนหรือเราประกอบเสร็จแล้ว
ไอไอที่มึงเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นพระจันทร์อันเนี้ยเพิ่งขึ้น
แล้วยางอยู่ไหนก่อน
ปิวไปไหนล่ะ
มึงไม่ต้องหาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยรีบขับไปดูก่อนถ้าขับได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเลย แล้วค่อยไปหายางตรงตรงข้างนอกนู่น
เออทำไงใครมันเอา ประกอบเถอะ
เออ
ประกอบหน้ารถเถอะเรา เออ เออประกอบแล้วไป
โอ้ย
เหี้ยเกมลงเดียวเยอะเกินไอ้เหี้ยกูแหก
รีบขี่กันเถอะ ไปพี่เข้าฝั่งนั้นแล้ว อะไรวะเนี่ยพี่
ถ้าขับได้ก็นั่นแหละก็ไปต่อเลย
เอาเดี๋ยวแม่งรถพังอีก
พี่นั่งไหน
เอา
โอ้โหรถรถเฮ้ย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 
เอา
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยทุกเกม engine มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ช่างแม่งละ
เข้ามาเข้ามาไอ้ริวริวริวเข้ามาไอ้ริวจิตสัมผัส
โอ้ กูนั่งไม่ได้เกมโคตรกระเปิกมาเออนั่งได้แหละนั่งเลย
ผมจากคาราเกงนะไฟในแกงลาด
โอ้
โอ้ย
ขาว
เฮ้ยพี่เอาพี่มันเด็ดออกมาแล้วมันเด็ดออกมาแล้วไอ้พี่ เอ้ยประตูออกจากรถอ่าใช่เยอะ พี่ออกจากรถก่อน
กูกูทะลุรถแล้วเนี่ย
พี่เราต้องประกอบรถใหม่ เพราะมันหลุดมันหลุดพี่คนนั้นเขาเอาออกมา พี่รถมันจะลอยได้เอา มันหลุด
ลอยได้เอาเอาไปลอยได้ไปเลยเออเอาขึ้นสวรรค์แล้วแล้วไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตาย
เหี้ย
ปิดประตูปิดประตูรถเลยเออปิดเองก็ได้วะ
กูจะเป็นโจ๊กเกอร์อีกแล้วเนี่ย
แม่งรถไปก็สภาพเลยแม่งรถแม่งประตูหลังหาย
ไอ้ ไอ้ปานมึงหยุดได้แล้ว
อะไร กูกูจะทำอะไรเลย
ประตูหลังหายไม่เป็นไรเราทิ้งไว้ตรงนี้เลยประตูหลังอะแม่งไรประโยชน์
เอา
พี่ออกทำไมพี่ออกมาทำไม รถมันจะ
ไอ้เหี้ยกู
เอาโอ๊ย
ระเบิดแล้วรถมันจะระเบิดแล้วรถมันจะระเบิดแล้ว รถมันจะระเบิดแล้ว พี่ของหน้ารถมันหายไปหมดเลย
เกิดเชี่ยอะไรขึ้นกูเผลอไปกดปุ่มโง่ๆไอ้เหี้ย
พี่กดออกมาทั้งทุกอย่างทั้งหมด อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแผงสี พี่ไอแผงสีเงินนี่อะไรอ่ะอ๋อป้ายทะเบียน
มันเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยเหี้ยกูเห็นแม่ง มืดค่ำอย่างเดียวเลยเนี่ย
อยู่ดีพี่จ๊อบแม่งเขากระโดดออกมาจากที่นั่งแล้วก็ระเบิด ไฟหน้าหายเลยไฟหน้าแม่งบุบเลย
ไฟหน้าหายไฟหน้าหายไอ้เหี้ยล้อแม่งเริ่มเริ่มขึ้นสนิม
ไอ้เหี้ย
ล้อ ล้อไม่อยากตายประตูหลังไม่มันก็กระเด็น
ผลักก่อนได้ไหมจะได้ไม่ติดอะไร ผลักไม่ได้
โอ้ ประตูหลังอยู่ไม่ได้ช่างแม่งเลย
เอาผลักได้โอเคผลักไว้ก่อน
ไป ที่มันพับได้อะเพราะว่าเพราะว่าข้างหลังมันไอ้นี่มันกระโปงหมาเกินไป
โอ้ประตูหลังโอ้
รถเริ่มเคลื่อนที่รถเริ่มเคลื่อนที่
แล้วเรากำลังเคลื่อนที่แล้วเรากำลังเคลื่อนที่ เฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเว้ยแล้วเราจะกำลังเคลื่อนที่
โอเคนั่งนั่งแบบนี้เถอะเดี๋ยวเผื่อไปคิดได้แล้วกูปิดกดปิดทำไมเนี่ย ไปขี่แบบนี้เถอะ
ไอ้ปัน
มันไม่ได้หายผมเผลอกดปิดเฉยๆ
โอเคติดละไป
เอ้ยสตาร์ทแล้วเออดีป้าที
โอ้ยไปทางขวาไปทางขวา
รถมันจะเลี้ยวยากหน่อย
เออล้อมันไม่มีอะ
เพราะว่า
ไอ้ปานกูมองไม่เห็นโอ้ย
อะไรอะไรกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยโอ้ยรถจะระเบิด มาแล้ว เราจะออกจากรถหรือเราจะพอแค่นี้
เอาอะไรหลุดบ้างวะน่ะ
เดี๋ยวแล้วทำไม เออช่าง
รถกาก
พี่เราเราอยู่ข้างในรถนี่แหละเราไม่ออกไปดีกว่าเราไม่จำเป็นที่จะออกไปแล้ว
โอ้ไอ้ปันมึงลงมาต่อยกับกูไหมไอ้เหี้ยขยับเบาะอยู่นั่นแหละ
เออ
ไม่รู้
อ๋อหลุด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 
เขาทิ้งแล้วเขาจะขี่รถแบบไม่เขาพี่ไปหายางรถล้อเถอะลืมลืมเราจะออกเกมเข้าใหม่
โอเคเข้ามา
เอาเกมเข้าใหม่ไหม กูกูขี้เกียจแล้วนะเฮียกูไม่ได้แล้วที่ทีมแล้วนะเฮีย
ออกเกมเข้าใหม่เถอะพี่เราไม่รอดหรอก
โอเคเข้าใหม่ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ออกเกมเข้าใหม่
แม่งแหลกจัดเดี๋ยวไปต่อกันในอาทิตย์ทิพย์ครับผม
ออกเกมเข้าใหม่เถอะ
Well, you better get used to the way the ball bounces. I see what you got, it measures in ounces, but that's a break, boy. Yeah, that's a break, little man. Break it down. D-Generation X! D-Generation!
You think you're a big man?